สบายดีพี่น้องที่ฮักแพงซุคนเนาะ มื้อนี้มาเยี่ยมน้าสาวพี่น้อง เพิ่นป่วยเนาะ เพิ่นโซหลายมื้อเลย ก็มีโอกาสมาเยี่ยมพี่น้องเอ้ย ยามกลางวันก็บ่ค่อยว่างเนาะ อาจสิมืดเด้อพี่น้องเด้อ
กินยัง ก็ไปกินได้นะเดี๋ยวนี้ เมื่อยกินได้
มาเยี่ยมกันหลายคนอยู่พี่น้อง อันนี้ก็คือลูกหลานเพิ่นเนาะ เพิ่นป่วยได้หลายมื้อแล้วพี่น้อง ลูกหลานก็มาตุ้มมาหุ้มพี่น้องเอ้ย ยามเจ็บยามป่วยเนาะ เป็นป่วยมาหลายมื้อแล้วกินยาอิหยังก็ยังบ่เซาพี่น้อง นี่ก็
แล้วทำมาทำตัวนี้ครับ แล้วมือทั้งสิ่งเลย
ก็มาบ่เจ๊เจ้า
นี่มือมันมือ
อากาศแล้วแล้วก็มาเบิ่งงงก็ได้
ดำซี่ดำซี่ นี่ทำกระดำสวย
นี่นั่งแม่นติ
อืม
เสือไปข้างหลังข้างล่างกันนั่นร้อย
นางงามจักรวาล
ไปได้ยิบเลยนะแม่
นุ่งเสื้อปี้เออบ่แม่นนุ่งเสื้อนี่ถูกอยู่บ่นี่เฮ้อ บ่นุ่งเสื้อนี่ถูกเยอะ
ยังมาให้พี่นี่มันอุ้ย ที่มันมันอยู่บ้านนี่นะเอิญน้องที่ ออกแต่บ้านอาบน้ำก็แล้ว เอาลูกมาตายเที่ยวไปแล้ว
ตอนนี้กำลังเบิ่งพี่น้อง นวดแข้งนวดขาอยู่
มันเด็ก
นี่คือบรรยากาศในเรือนพี่น้อง อยู่นอกเรือนก็มีมีผู้ชายอยู่นอกเรือนเนาะ แต่ว่าอันนี้อยู่ในเรือนก็มีแต่ลูกหลานเพิ่นผู้หญิงเนี่ยผู้ชายก็มีเพิ่นมีลูกชายอยู่คนหนึ่ง
มา
อันนี้เป็นน้ำน้า
อ่า
น้าสาวพี่น้อง เพราะว่า
ยังลงกันได้
สามีเพิ่นนั้นเป็นน้องทะแม่เนาะ
เป็นว่าแม่ยังอยู่เฮือนมันเป็นแบบ
แต่ก็
มือมามันก็ลงเลย
จักเพิ่นเป็นพิสังกันแน่พี่น้องเอ้ย
แม่
ซื้อยามากินหลายอย่าง
แม่
ก็ยังบ่เซาอยู่เนาะพี่น้อง
อืม
ตอนนี้ก็คือเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นแล้ว
อันนี้ยังมันได้
ถึงขั้นใส่ออกซิเด้อพี่น้อง นี่ก็ถอดออกซิไปหม้องหนึ่งแล้วเนาะ เขาก็เพิ่งไปเอามื้อวานนี่บ่เห็นเห็นไปเอามื้อวานนี่
เป็นตา
บางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็มารอไว้เนาะ นี่คือกำลังอันน่ะแข้งอันน่ะอยู่พี่น้องตีนอยู่
แต่มามามันมัน มันเป็นมาเนี่ย
พี่น้องเห็นภาพบรรยากาศเลย
จะ
มันน่ะ
อยู่
คิดเห็นตอนอันน่ะ
นั่ง
ในป่านะพี่น้อง
นั่ง มันลงแดดเลยนะ เอาเรื่อง อืมพูดถึงพ่อ
หึ อะไร บ่ได้เข้าแม่เราบอกให้ข้อยมา ทางเบิ่งแหละ
มาคอยมา
ถึงจะมา
มืดเนาะพี่น้องเนาะมืดอันน่ะไฟ เป็นแสงไฟก็ได้
อะไร ไม่ได้มาอื่น
อันนี้
มาเว้นเติบ
คนมาเยี่ยมพี่น้อง
ไปหาขอให้
มาเฝ้า
ทำ มาแต่เว้นเห็นไหม ทำ
จะบ่ได้ไปขุดชานดินบ่จะบ่ได้ไปไปบ่
ไป
ให้งานของเราของเรา
เราบ่ได้ไปมื้อนี้ออกปากซอง
ผมไม่มาเรื่องเจอ
สิมืดเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนำความบ่สว่างเนาะ เนื่องจากว่าอยู่มุมมืดไฟก็มีอยู่แต่ว่าอยู่มุมมืดพี่น้อง ด้านบนก็สิมีมุ้งขังกางกางไว้นะพี่น้องเนาะ เขาก็มาเบิ่งมาอันน่ะหลายมื้อแล้วพี่น้องแต่สวยเราก็มา เอ้า ก็แจ้ง
เป็นไง กระจายแล้ว
เรา
ตายเมื่อบ่
กำลังแต่งผ้าขาวใหม่เพิ่น กินข้าวข้าวต้มมันร้อน สงสัยเพิ่นอยากเนาะ หรือจั่งใด อ้าว บ่แม่นติพี่น้อง คิดว่า คิดว่ามาให้ผู้ป่วยกิน หนึ่งก้อย
เอาอะไรกันนี่แหละ
หนึ่งก้อยพี่น้อง แต่ก็มาเพิ่มอีกคนหนึ่ง เด็กดึกดื่นก็มีคนมาเบิ่งมาอันน่ะช่วยกันพี่น้องเอ้ย ชาวบ้านชาวเมืองเรา แต่เนื่องจากอยู่บ้านเรามันมันอยู่เขตพื้นที่สีแดงก็อาจสิบ่อันนั้นปานใดพี่น้อง
มากินข้าวพี่นะ
แต่มันก็อยู่ชายทางพู้นแหละเนาะพี่น้อง
มานี่มานั่งข้าวพี่มามาพี่
เพราะว่าบ่อนเพิ่นอันมาลิ้นน่ะมันอยู่ชายทางพี่น้อง ก็จะบ่ได้อยู่ในบ้านใหญ่ของเราเนาะ พี่มานั่งข้างๆอันบ่าวพี่เร็ว มึงก็กินเป็นบ่มึงน่ะ
แม่ว่ามันบ่ถือได้นี่นะ
นุ่งเสื้อก็บ่ถูกทาง โอ้ย
เบิ่งลูก งาน บ่ถอดใหม่เบิ่งเอาแต่แขนมันออกซื่อเออเอาแต่แขนออกแล้วเสียนเบิ่ง
อืม
นะเออ
หลานสาวพี่น้อง
ว่าตัง
เสื้องามก็เห็นว่าเสื้องามก็มาโชว์แท้
ใส่
เสียนเออเสีย
นะ
ๆ เอ้ย
งามงามกระเดาะเบิ่งมึงน่ะงาม
กินกินในดังนะ
อืมเบิ่งแนวใดก็งาม
ลายลานก็ มันนั่งบ่ได้มันไปเสียนก่อน กามันทาง นุ่งบัดนี้
นุ่งดีๆได้เขาเห็นนมได้อยู่
อ่าพบกัน กินแล้วแม่ร้อยเลย
ใส่เสื้อก็บ่ถูก จักสิไปอันนั้นไปโชว์ผู้บ่าวทางใด
พอกินบัดนี้ เอาละ
อืมแซ่บแซ่บ
เออนั่นได้ปะ
อาจจะบ่กินว่ะ
กินลายแล้วนะ
หนึ่งก้อยพี่น้อง
กินลายแล้วเมา
เอ้า
สาวเกินจานเลยเนาะสาวกัน
เอาไปทางนั้นนี่ เอาไปทาง
เดี๋ยวนี้เอาหาคือบอกเจาะที่ไปกินกันแล้วนะอ้วนมัน
นี่เอาตัวนี้ไป นี่เอาตัวนี้ตัวเราบ่ทันกินนี่ไป เอา
บ่กินเลย
กินแล้วนั่นน่ะนะ
บ่ทุ่งมาน้ำไผ่ มากับมากินเลย
มานำแม่นี่แม่ก็นั่ง
แม่ เดี๋ยวมันแม่จะพี่
พี่มานั่งทางแม่จ้ะนี่
ที่ไอซีนะเนาะมึงโหลด จะว่าเห็นแม่ไอซีมาจะยังแลนเข้ามา มาพี่
แจ็คกำลังเฮ็ดหยังพี่น้อง
มาแทงกี้ได้ฮะ มันนำประเทศ
แล้วเมื่อยเนาะ พลิกโตอยู่
แม่
อาจจะบ่เห็นคักเด้อพี่น้องเอ้ย บอกขอโทษนำ
อืม
อืม ก็ถ้าเข้าใกล้หลายก็ เนาะ มัน อ่า ลูกหลานเขา เพิ่นลูกหลานเพิ่นนี่อยู่ใกล้อยู่ นี่ก็คือหลานสาวเสื้อแดงนี่ เสื้อลายนี่ก็คือลูกสาว แล้วก็ผู้นอนผู้หญิงนี่ก็คือลูกสาวพี่น้องเอ้ย ส่วนผู้ชายเสื้อแดงน่ะเป็นลูกชายเนาะ เพิ่นมีลูกผู้หนึ่งยังกักอยู่บ่อนกักตัวอยู่พี่น้องยังบ่ทันมาเนาะ หรือจั่งใดหรือมาแล้วบ่ อันนี้ก็สาวเอื้อยก็บ่รู้ว่าลูกสาวกกเพิ่นนั้นมาแต่ไทยพี่น้องยังกักตัวอยู่เนาะ ยังบ่ทันออกจากบ่อนกักตัว นี่อันนี้คือลูกชายเพิ่นลูกชายหล้าพี่น้อง
เออหมอมึงน่ะบ่ได้ยากดอกมึงอะ
อันนี้ก็คือน้องอะนะ น้องสะใภ้
นอนหนอนพา
เจ๊เราก็มาพี่น้อง เพิ่นก็มา
เห็นแล้วบ่แล้วว่า มันจะเห็ดอย่างเราหาย เราหายังเราเลย
เพิ่นหาอิหยังเพิ่นน่ะ
บัตรของเราเลย อีผู้เสียแดงไปโลด
หาเสี่ยวเพิ่น
เปิดเรื่องแม่พนมนะ ไล่หัวเดี๋ยวนี้บ่พอเลย ไล่หัวบ่ทันแข็งได้เลยมันห่อจุกไว้
เรารถหนาวเดะ เราก็อาบน้ำมาก็ได้หนาวคือกัน
คือการอาบน้ำแล้วเข้ามา
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้า มาเบิ่งไข้ อ่า น้าสาวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังนั่งมา มาเบิ่งไข้มาเยี่ยมผู้ป่วยพี่น้อง เพิ่นแบบอาการหนักลงหนักลงพี่น้อง บ่แม่นหนักขึ้นเดะหนักลงพี่น้องเอ้ย เนาะ คลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลก์กดแชร์ ฝากติดตามแหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สบายดี